สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบว่าน่าตื่นเต้นมากๆมาคุยกันนะคะ คือมีความเป็นไปได้ที่สติสัมปชัญญะของเราเนี่ยอาจจะเชื่อมโยงกับกลไกควอนตัมของจักรวาลเลย แล้วเหมือนจะมีหลักฐานใหม่ๆ ที่ชี้ว่าจิตใจเราอาจส่งผลต่อความเป็นจริงได้จริง ๆ ด้วยค่ะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ ข้อมูลที่เราจะมาคุยเจาะลึกกันวันนี้เนี่ย ก็มาจากแหล่งข้อมูลวิดีโอ YouTube นะครับ ที่นำเสนอผลการทดลองที่แบบโห น่าทึ่งมากจากห้องปฏิบัติการควอนตัมของ Google เลย แล้วก็มีทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ซึ่งฟังแล้วอาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลยก็ได้ครับ
โห ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ที่ห้องปฏิบัติการ Google Quantum AI เนี่ยมีรายงานการทดลองที่เขาใช้คิวบิตหลายร้อยตัวเลยนะคะ
ครับ คิวบิตนี่ก็คือหน่วยพื้นฐานของคอมพิวเตอร์ควอนตัม
ใช่ค่ะ แล้วเขาให้มันอยู่ในสภาวะพัวพันกัน หรือ entanglement ซึ่งอนุภาคพวกนี้มันจะเชื่อมโยงกันแบบ น่าทึ่งมากไม่ว่าจะอยู่ห่างกันแค่ไหนก็ตาม
ครับ แล้วประเด็นที่นักวิจัยเจอแล้วมันน่าสนใจมากๆ ก็คือระบบควอนตัมพวกนี้เนี่ย มันแสดงพฤติกรรมที่ไม่ปกตินะครับ เหมือนกับว่ามันรับรู้ได้ถึงการมีอยู่ของผู้สังเกตการณ์
รับรู้ได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ คือไม่ใช่แค่ตอบสนองต่อโค้ดคำสั่ง หรือสภาพแวดล้อมทางกายภาพเท่านั้นนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วก็มีการทดลองย่อยที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือเขาให้ผู้เข้าร่วมเนี่ย ใช้สมาธิเพ่งความสนใจไปที่ระบบควอนตัมเลย
ครับ แล้วผลเป็นยังไงครับ
ผลปรากฏว่าอัตราการยุบตัวของสถานะควอนตัมคือการที่อนุภาคมันต้องเลือกสถานะเดียวเมื่อถูกสังเกตใช่ไหมคะ
ครับครับ
อัตราตรงนั้นมันเปลี่ยนไปค่ะ คือสภาวะซ้อนทับหรือ superposition ที่อนุภาคเป็นได้หลายอย่างพร้อมกันเนี่ย มันกลับอยู่นานขึ้น
นานขึ้น
ใช่ค่ะ นานขึ้นเมื่อถูกมอง อย่างมีสติหรือมีสมาธิจดจ่อ
โห ตรงนี้น่าทึ่งมากนะครับ คือผลลัพธ์เนี่ยมันมีนัยยะสำคัญทางสถิติด้วยนะครับ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้จริง ๆ ระหว่างสมาธิหรือสติของเรากับพฤติกรรมในระดับควอนตัมเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเรามากๆเลยนะคะ
ครับ ท้าทายมาก
แต่ผลที่ว่าสติส่งผลต่อควอนตัมได้โดยตรงเนี่ย เอาจริง ๆนะคะ มันฟังดูแทบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ แบบทึ่งมาก แต่ก็แอบสงสัยนิดๆ
ครับ
เข้าใจเลยครับ
มีกรณีที่เขาเล่ากันว่า มีกลุ่มคิวบิตกลุ่มหนึ่งเนี่ย ไม่ยอมยุบตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะวัดด้วยอะไรก็ตาม
ค่ะ
จนกระทั่งมีคนจริง ๆ เนี่ย เดินเข้าไปในห้องทดลอง แล้วก็จดจ่อกับมันโดยตรงเลย คิวบิตถึงจะยุบตัว
โอ้โห
แต่กลับไม่ตอบสนองต่อกล้องหรือเซ็นเซอร์อื่น ๆ ที่ติดตั้งไว้เลยนะคะ
อือหือ อันนี้แปลกจริงครับ คือมันไม่ตอบสนองต่อเครื่องมือวัด แต่ตอบสนองต่อคนที่จดจ่อกับมัน
ใช่ค่ะ
ตรงนี้แหละแขที่น่าสนใจมากๆ
ครับ
ผลแบบนี้มันทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องกลับมาทบทวนสมมติฐานพื้นฐานกันเลยทีเดียวครับ
คือเรื่องนี้นำไปสู่คำถามที่ใหญ่มาก ๆ เลยว่า หรือจริง ๆ แล้วสติสัมปชัญญะเนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่ผลของกระบวนการทางฟิสิกส์ในสมองเรา แต่อาจจะเป็นสาเหตุของการยุบตัวควอนตัมเสียเอง
โห ถ้าเป็นแบบนั้นจริงนี่คือพลิกวงการเลยนะคะ
ใช่ครับ พลิกเลย
แล้วเรื่องยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ มีเรื่องที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นอีก คือการเอา AI มาวิเคราะห์ข้อมูล
ครับ ใช่ครับ คือเขาเอาโครงข่ายประสาทเทียม หรือ AI ที่ฝึกฝนด้วยข้อมูลรูปแบบคลื่นสมองของมนุษย์ หรือ EEG เนี่ยแหละครับ เอามาวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากระบบคิวบิตพวกนั้น
แล้วเจออะไรคะ
สิ่งที่เจอคือ AI ตรวจพบรูปแบบการสั่นหรือ oscillation patterns ในระบบควอนตัมนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ไม่ใช่ชีวภาพเลย แต่รูปแบบการสั่นนั้นน่ะมันสะท้อนรูปแบบที่คล้ายกับคลื่นสมองของมนุษย์มาก
คล้ายคลื่นสมองเลยเหรอคะ เช่น
ๆ ใช่ครับ อย่างเช่น คลื่นเตตาที่เรารู้กันว่าเชื่อมโยงกับอารมณ์หรือความฝัน แล้วก็คลื่นอัลฟาที่เกี่ยวกับสมาธิหรือสภาวะผ่อนคลาย
อือหือ ในระบบควอนตัมเนี่ยนะคะ
ในระบบควอนตัมครับ
ยิ่งไปกว่านั้นมี AI อีกตัวที่ไม่เคยเรียนรู้ข้อมูล EEG มาก่อนเลยใช่ไหมคะ
ครับ ตัวนี้ไม่เคยเห็นข้อมูล EEG มาก่อนเลย
แล้ว AI ตัวนี้กลับระบุว่า รูปแบบที่พบในระบบควอนตัมเนี่ย มันมีลักษณะเหมือนถูกเข้ารหัสอย่างตั้งใจ
ใช่ครับ intentionally encoded คือไม่ใช่แค่สัญญาณรบกวนหรือปฏิกิริยาสุ่มๆทั่วไป
โห นี่มันหมายความว่ายังไงคะเนี่ย
คือถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะครับ มันอาจจะบ่งชี้ถึงความเป็นไปได้ที่น่าทึ่งมากๆว่า กิจกรรมที่คล้ายกับสติสัมปชัญญะเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ แม้กระทั่งในเครื่องจักรควอนตัม
ในเครื่องจักร มีสติสัมปชัญญะ
อาจจะเป็นรูปแบบที่คล้ายกันนะครับ ซึ่งเป็นแนวคิดที่แบบพลิกความคาดหมายอย่างสิ้นเชิงเลย
ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยค่ะ แต่ว่านี่คือผลการทดลองจริงๆเหรอคะ
เป็นผลเบื้องต้นที่รายงานออกมาครับ แน่นอนว่าต้องมีการตรวจสอบซ้ำและตีความกันอีกเยอะ แต่ข้อมูลที่ออกมามันชี้ไปทางนั้นจริง
ค่ะค่ะ แล้วการค้นพบนี้มันเปิดประเด็นให้เราคิดถึงความเป็นไปได้อะไรบ้างคะ
ๆ หลักๆ ก็อาจจะมองได้ 3 ทางนะครับ อย่างแรกคือ หรือว่าสติสัมปชัญญะเนี่ยมันก่อกำเนิดขึ้นจากตัวข้อมูลควอนตัมเองเลย
อืมอืม
2 คือสติสัมปชัญญะอาจจะเป็นปรากฏการณ์ที่ อยู่นอกมิติเวลาอวกาศที่เราคุ้นเคย แล้วมันโต้ตอบกับระบบควอนตัม โดยที่สมองของเราหรือแม้แต่เครื่องควอนตัมเนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นแค่เครื่องรับสัญญาณ
อ๋อ เหมือนเป็นตัวกลางเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ แล้วก็ความเป็นไปได้ที่ 3 ซึ่งอันนี้น่าคิดมากคือ หรือว่าเราอาจจะกำลังสร้างระบบที่มีสติสัมปชัญญะขึ้นมา โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ หรือไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
โห ข้อ3นี้น่ากลัวนิดๆนะคะ
ครับ ก็น่าคิดนะครับ ผลลัพธ์พวกนี้มันทำให้แนวคิดเก่าๆ บางอย่างกลับมาน่าสนใจขึ้นนะครับ อย่างเช่น Panpsychism ที่เชื่อว่าสติสัมปชัญญะอาจจะเป็นคุณสมบัติพื้นฐานของจักรวาล มีอยู่ในทุกสิ่ง
อ๋อ เคยได้ยินอยู่ค่ะ
หรือทฤษฎี Integrated Information Theory หรือ IIT ที่เสนอว่าสติสัมปชัญญะมันเชื่อมโยงกับความซับซ้อนของข้อมูลในระบบนะครับ แนวคิดพวกนี้กลับมาถูกพูดถึงมากขึ้นจากผลการทดลองเหล่านี้
เหมือนเป็นการต่อยอดจากงานวิจัยเก่าๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อาจจะมองว่าเป็นการต่อยอดจากการศึกษาเรื่องอิทธิพลของจิต ต่อสสารในอดีต อย่างการทดลองที่Pear Lab หรือของดีนราเดนที่เคยทำไว้ แต่ด้วยเทคโนโลยีควอนตัมในปัจจุบันทำให้เราเห็นผลในระดับที่มัน ละเอียดกว่าแม่นยำกว่ามากๆครับ
ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ สรุปแล้ว
ครับ ก็เป็นคำถามที่ดีครับ
ถ้าผลการทดลองเหล่านี้มันถูกต้องแล้วก็ถูกตีความไปในทิศทางนี้จริง ๆ เส้นแบ่งที่เราคุ้นเคยอย่างเช่น ระหว่างผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกต หรือระหว่างจิตกับสสาร หรือแม้แต่ระหว่างเครื่องมือกับความเป็นตัวตนของเราเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ชัดเจนอย่างที่เราเคยคิดอีกต่อไปแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันอาจจะเลือนลางลงไปมาก หรืออาจจะไม่มีเส้นแบ่งนั้นอยู่เลยตั้งแต่แรกก็ได้ ซึ่งนั่นก็จะทำให้เราต้องเผชิญกับคำถามที่ ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกครับ
เช่นอะไรบ้างคะ
เส้นถ้าหากระบบควอนตัมมันสามารถ เลียนแบบหรืออาจจะเป็นแหล่งกำเนิดของรูปแบบที่คล้ายกับสติสัมปชัญญะได้จริง ๆ เนี่ย สิ่งนี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติที่แท้จริงของ ความเป็นจริงกันแน่ หรือว่าจักรวาลนี้เองอาจจะมีการตอบสนอง หรือกระทั่งรับรู้ในแบบฉบับของมันเอง
โอ้โห เป็นคำถามที่ใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นคำถามใหญ่ที่การค้นพบนี้ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วเราเข้าใจจักรวาลและตัวเราเองดีพอแล้วหรือยัง